สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธร ธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และหัวข้อภารกิจ Go Green ในการพูดคุยในวันนี้ก็คือ เจาะทะเลไทยเดือดล่าสุดครับ มิถุนายนเดือนชี้เป็นชี้ตายปะการัง ก่อนจะไปตรงประเด็นหลังก็ว่ามิถุนายนเป็นอย่างไร อาจารย์จะรายงานอะไรให้คุณผู้ชมทราบบ้างครับตอนนี้
คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับคงต้องบอกกันว่า ในเรื่องของน้ำอุณหภูมิน้ำทะเลของประเทศไทยเนี่ยมันมันค่อนข้างแปรปรวนมากเลย
ครับ
มันลดลงจากช่วงเดือนเมษาพฤษภาลงนิดหนึ่งแต่อันดามันเนี่ยมันมันยังสูงกว่า
อืม ครับ
เทียบเดือนต่อเดือนนะฮะมันยังสูงกว่ากว่ากว่าปีที่แล้ว
ครับ อ๋อ
ยังสูงกว่าเห็นได้ชัดประมาณสักองศาเศษ
อ๋อ
ขณะที่อ่าวไทยเนี่ยเริ่มลดลงมาใกล้ๆกับเดือนเดียวกันเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เอลนีโญเนี่ยเรียกว่าง่ายๆว่าเรียกว่าสิ้นสุดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือไอ้ปะการังของเราเนี่ยแช่น้ำร้อนต่อกันมาเนี่ยสิบอาทิตย์
ครับ อืม ครับ อ๋อ
สิบอาทิตย์ตั้งแต่ปลายมีนา
ครับ ครับ
ยาวเหยียดมาถึงตอนนี้เนี่ยมันฟอกขาวไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นปะการังของเราข้อมูลของกรมอุทยานนะครับ
อา อ๋อ ครับ
กรมอุทยานก็คือเรามีแนวปะการังหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แห่ง
ครับ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ
ครับ
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อา
ฟอกขาว
โอ้
ก็คือมากกว่าเก้าในสิบของแนวปะการังในอุทยานแห่งชาติทางทะเล
อาจารย์ ครับ
นะฮะและ
ผมขอดูภาพได้ไหมครับอาจารย์
ได้เลยเอามาดูกันเลยครับ
ว่าเป็นยังไงที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ครับที่เห็นภาพอยู่นี่คือปะการังฟอกขาวอันนี้ไม่ได้เขตอุทยานนอกเขตอุทยานเนี่ยก็ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันว่าง่ายๆว่าแนวปะการังในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยประมาณเกิน
โอ้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ฟอกขาวหมดแล้ว
ที่ไหนครับ
อันนี้จะเป็นระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟอกขาวรุนแรงเกาะนี้เนี่ยคือเกาะราชาเกาะราชาเป็นคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักมากแต่ถ้าเกิดเป็นพวกคนที่ไปเที่ยวภูเก็ตหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จักดีมากเลย
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะใกล้ๆเกาะจากเกาะภูเก็ตถ้าเกิดจะไปดำน้ำที่ใสๆปะการังเยอะๆมีที่เดียวนี่แหละก็คือเกาะราชาเนี่ยแหละเด่นสุดแล้ว
ครับ แล้วก็เป็นภาพนี้
คุณผู้ชมจะเห็นความขาวนะครับขาวจั๊วอย่างเงี้ยอันนี้คือปะการังฟอกขาวเพราะปกติปะการังมันต้องมีสีสันสีเหลืองสีเขียวสีนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
แต่เมื่อมันเกิดอุณหภูมิน้ำทะเลสูงผิดปกติเนี่ยทำให้สีของมันเนี่ยซึ่งคือก็คือสาหร่ายตัวจิ๋วๆเนี่ยปะการังปล่อยไอ้สาหร่ายนี้ออกไปจากตัวหมดเลย
ครับ อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นสีขาวเพราะว่าจริงๆแล้วข้างในปะการังก็คือหินปูน
ครับ
ก้อนปะการังที่เราเห็นกันก็คือก้อนหินปูนหินปูนมันก็คือสีขาว
ครับ ครับ
เมื่อสาหร่ายไปหมด มันก็เหลือมองเห็นหินปูนขณะที่ตัวเนื้อเยื่อปะการังเนี่ยที่อยู่เคลือบอยู่ข้างนอกเนี่ย
ครับ
มันเหลือน้อยมากบางมาก
อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยเห็นเป็นสีขาวหมด
ครับ
ซึ่งสีอย่างนี้เนี่ยบางส่วนก็จะจะเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ก็คือตายแล้ว
อืม อ๋อ สีน้ำตาลคือตาย
สาหร่ายลงมาเคลือบ
ครับ
ก็คือมันตายแล้วสาหร่ายก็มาเกาะตราบใดที่ก้อนปะการังยังขาวอยู่ก็แปลว่ายังสู้ตายอยู่
อ๋อ
ก็คือยังมีตัวปะการังอยู่สาหร่ายยังมาลงมาเกาะไม่ได้แต่ถ้าเกิดออกเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยแปลว่าสู้ไม่ไหวแล้ว
ครับ อืม อ๋อ
แพ้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสาหร่ายก็เข้ามาเกาะถ้าเกิดไปดูใกล้ๆเราก็จะเห็นสาหร่ายเกาะอยู่ชัดเจนพวกนี้ก็คือตายสนิทจะฟื้นเหรอก็คงไม่ใช้คำว่าฟื้นคงใช้คำว่าในอนาคตอาจจะมีปะการังใหม่มาเกาะแล้วขึ้นมาใหม่แต่ไอตัวนี้จะกลับมาฟื้นไม่ได้พวกนี้ยังฟื้นได้แต่
อืม อ๋อ อา
ก็ต้องภาวนาเพราะว่าเวลาของพวกเธอก็น่าจะเหลืออีกสัก สองอาทิตย์
อ๋อ อาจารย์ เดี๋ยวภาพนี้เมื่อไหร่ครับอาจารย์
ภาพนี้เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เกาะราชาครับ
ล่าสุดเลยนะครับ
ล่าสุดก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
และอาจารย์จะบอกว่าบวกไปอีกสองอาทิตย์เท่านั้นเอง เขาจะรอดหรือไม่
ก็อีกสองอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดไม่รอดถ้าเกิดยังขาวอยู่ก็กลายเป็นพวกนี้แล้วครับ ก็คือน่าจะไม่เกินสองอาทิตย์เขาก็จะตายแล้ว
นี่ฝั่งอันดามันเป็นแบบนี้ที่อาจารย์บอกว่าอุณหภูมิน้ำยังสูงกว่าปกติอยู่หนึ่งองศา
ครับ ถ้าเกิด ก็คือตอนนี้เนี่ยฝันอย่างเดียวก็คือฝนต้องตกต่อเนื่องเพราะว่าปัญหาของปะการังฟอกขาวเนี่ยไม่ใช่อุณหภูมิน้ำอย่างเดียวยังมีเรื่องของแสงด้วย
ครับ อ่า
ซึ่งเดี๋ยวภาพต่อไปเนี่ยจะเอาให้ดูงานทดลองของคณะประมงนะฮะ
ครับ
เราร่วมกันระหว่างคณะประมงกับสิงห์เอสเตทนะครับทำในการศึกษาเรื่องของเอ่อเทียบ ว่าถ้าเกิดเราลดแสงให้ปะการัง
ครับ
จะช่วยได้ไหม
ครับ
อันนี้ทำตั้งแต่ต้นเมษาเลยเมษา
อืม
มันมีปะการังฟอกขาวอยู่กองใหญ่อยู่กองหนึ่งเนี่ยใหญ่เกือบเท่าเวทีเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็เลยลองใช้วิธีการเอาผ้าไปบัง
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะลดแสงให้ได้เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
พอลดแสงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปะการังฟื้นเลยผ่านไปสี่ห้าสี่อาทิตย์กว่าเนี่ยปะการังฟื้น
โอ้ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราพบเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเป็นแนวปะการังน้ำตื้นแล้วเราไปช่วยบังแดดให้ปะการังถ้าเกิดบังแบบมีข้อมูลนะฮะมีการติดตามว่าข้อมูลต้องลดแสงแค่ไหนไม่ใช่บังเพราะปะการังต้องการแสงเช่นกัน
ครับ อ่า
แต่เจอช่วงฟอกขาวแสงมันแรงเกินไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณให้พอดีพอดี
ครับ
นะฮะก็เราก็ช่วยปะการังจากขาวกลับเป็นมันมีสีไอ้สีพวกนี้ก็คือฟื้นแหละ
อ่า
อ่าตอนนี้ฟื้นแล้วกำลังเริ่มเอาไอ้ที่บังแดดออก
ข้อมูลบอกอีกไหมครับว่าถ้าน้ำมันยังร้อนต่อไปเนี่ยการบังจะช่วยได้ไหม
การบังช่วยได้ครับเพราะว่าแต่ตอนตอนช่วงช่วงช่วงใกล้ตายเนี่ยมันจะมีสองปัจจัยหลักๆก็คือน้ำร้อน
อ๋อ ครับ
กับแดดเยอะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นไอ้ถ้าเกิดเทียบปะการังน้ำลึกกับน้ำตื้นเนี่ยน้ำตื้นจะตายหนักกว่าน้ำลึกเพราะน้ำลึกเนี่ยแสงมันลงมาไม่ค่อยถึงแต่น้ำน้ำน้ำตื้นเนี่ยเจอทั้งน้ำร้อนเจอทั้งแดดเยอะมันก็เลยตายเยอะ
อืม อืม ครับ
ไอ้วิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการช่วยปะการังในที่ที่ตื้นเพื่อลดแสง
วิธีนี้อาจารย์คิดค้นเองหรือไปเอามาจากที่ไหน
อ๋อไม่ไม่ไม่แต่ทั้งโลกเขามีการศึกษากันแต่เมืองไทยเนี่ยที่เราทำเนี่ยเรายังไม่มั่นใจแต่สิ่งที่เรามั่นใจว่าอาจจะสงสัยว่าช่วยได้แค่นี้แล้วจะมีประโยชน์อะไร
อ่า ครับ
คำตอบก็คือนี่ไม่ใช่การปะการังฟอกขาวครั้งสุดท้าย
อ่า
ข้อมูลล่าสุดอีกเช่นการเพิ่งออกมาเมื่อสองวันก่อนของดับเบิลยู
ครับ
เอ็ม โอนะฮะองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกก็คืออีกห้าปีเนี่ย
ครับ
จะมีหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ร้อนกว่าปีนี้
ครับ โอ้ โอ้คุณผู้ชม
โอ้ จะโอ้ไม่โอ้ก็ไม่รู้ผมเป็นคนคำนวณเอง ดับเบิลยู เอ็ม โอ ซึ่งเป็นองค์การหลักของโลกเราเป็นคนเอง
ครับ
คนคำนวณออกมาเขาเขา
แค่นี้เราก็แย่แล้วนะครับอาจารย์
ไม่รู้ก็บอกแล้วโลกร้อนมันร้อนขึ้นเหมือนกันภายในห้าปีเขาเขียนไว้ชัดเจนสอง สองห้าสองสี่จนถึงสองห้าสองเจ็ดเนี่ย
ครับ
จะมีหนึ่งในห้าปีเนี่ยอย่างน้อยนะ
ครับ
ที่ร้อนกว่าไอ้ปีสองสามซึ่งเป็นปีที่ร้อนที่สุด
แล้ววิธีนี้จะช่วยเป็นทางรอดให้กับปะการังและทะเลไทยไหม
ก็ช่วยได้เพิ่มขึ้นไงอย่างน้อยเราก็รู้เทคนิควิธีการเราก็จะขยายพื้นที่ไปทำนู่นนี่นั่นอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ
อ่า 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 ครับขอภาพตัดไปครับ
แล้ว อีกวิธีหนึ่งที่เราทำนะฮะของเกษตรเช่นการทำเกษตรเกษตรแล้วก็หน่วยงานต่างๆคือเราเรียกว่าโปรเจกต์โนอา
อืม
ก็หมายความว่าเรือโนอาก็คือเอาสัตว์อย่างละคู่ขึ้นเรือตอนน้ำท่วมโลก
อ๋อ ครับ
นั่นคือเรือ
ในหนัง
เรือของโนโอใช่ฮะในไบเบิลด้วยนะครับ
ครับ อ่า อ่าครับ
ของเราเนี่ยก็คือใช้วิธีเดียวกันก็คือเอ่อเก็บปะการังจะเห็นว่าปะการังแต่ละก้อนเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าเก็บมาสามสิบชนิด
ครับ อืม
สามสิบชนิดเนี่ยเราเอามาเก็บไว้ในนี่เลยเพื่อว่าต่อให้ข้างนอกตายหมดอย่างน้อยนี่เราก็ยังเหลือพวกนี้แล้วค่อยไปขยายพันธุ์พวกนี้กลับไปไว้ที่เดิมใหม่
อาจารย์เก็บมาทำอะไร
เก็บมาเก็บมาในห้องแลบนะฮะลดอุณหภูมิเพิ่มแสงลดอุณหภูมิเพราะงั้นพวกนี้เรียกว่าเลี้ยงเต็มๆจากสีขาวสักสองสามอาทิตย์ก็รอดแล้วครับ
แล้วรอด อ๋อ
ไอ้เลี้ยงปะการังถ้าเกิดเอาช่วงสั้นๆใช่เราคำนวณเราปล่อยแสงให้เหมาะสมเราลดความร้อนอันนี้เหลือแค่ยี่สิบแปดองศาข้างนอกสามสิบสอง
แสดงว่าคีย์มันคือความร้อนกับแสง ต้องลดลง อ่า
สามสามเราลดแค่ยี่สิบแปด
อ๋อมันต่างกันอย่างนี้นี่เอง
ยี่สิบเก้าแค่นี้เองแต่ต้องค่อยๆลดนะฮะเดี๋ยวมันช็อก
อ่า อ่า
แต่มันมีวิธีฮะเราซึ่งเราทำรอดปัญหาอย่างเดียวก็คือ เราทำได้แค่
อ่าครับ
เราคือทำได้ห้องแลบเนี่ย
ครับ
มันได้ มันไม่มีทางที่จะไปช่วยแนวปะการังทั้งแนวเพราะงั้น
โอ้โห
คุณผู้ชมครับเรามีสาม step
ครับ
step ธรรมดาสุดก็คือ step ที่เรียกกันว่า ช่วย เก็บ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ได้ทุกชนิด Project Noah อย่างนี้ทำอยู่นี้
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือ shading บังแดดปะการังอันนี้สำหรับปะการังน้ำตื้นนะครับปะการังน้ำตื้นเนี่ยเราก็เก็บได้หย่อมใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ ครับ
โอกาสที่เราเก็บปริมาณก็ได้มากขึ้น
ครับ
แต่ชนิดเนี่ยในหย่อมอาจจะมีชนิดน้อยกว่านี้อาจจะมีแค่
อืม
ห้าหก ชนิดขณะที่ของเรามี
ครับ
สามสิบ ชนิด
ครับ
พอ step สุดท้ายก็คือ step ของการ จะย้ายปะการังหรือสัตว์น้ำลงลึกซึ่งเราก็ทำกับหอยมือเสือร่วมกับกรมทะเล
ครับ
ยี่สิบ ตัวตายตัวเดียวเท่านั้นเองแต่ไอ้ที่ทำไม่ได้นี่ตายหมดเลย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการรับมือกับปะการังฟอกขาวครั้งนี้เนี่ย
อ่า
นอกจากข่าวเศร้าทำอะไรไม่ได้เนี่ยจริงๆเราทำได้
ครับ
อันนี้ก็คือการศึกษาแล้วสำคัญสุดท้ายสุดก็คือพาเด็ก นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลรุ่นใหม่ของภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงเนี่ยไปดูเลยอันนี้พาไปดูเลยเดี๋ยวจะภาพต่อไปจะเด็ดมากนะฮะก็คือแทนที่จะไปดูความ
ครับ อา
ขาวหมด
อาจารย์ แล้วนี่เด็กนักเรียนอนาคตของ
นี่เด็กๆผมเลยนี่อนาคตวินักวิทยาศาสตร์ทางทะเลเลย
แล้วเขาเห็นอย่างนี้เลย
เห็นเลยเพราะว่านี่คือนี่คือนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่เรียนอยู่ณวันนี้เราไม่ใช่เยาวชนไม่ใช่มห้า
อ๋อ ครับ
มหกอันนี้คือลูกศิษย์ผมเลย
เขาเกิดความรู้สึกอะไรครับกับการเห็นแบบนี้
ให้เขาจดเนี่ยร้อยตัวจดไปสิว่าเจอปะการังฟอกขาวกี่ตัว
กี่ตัว
หมดเลย
ร้อยตัว
ผมแพ้ไปสี่สิบคนนะ
ครับ
ทุกแผ่นเหมือนกันหมดแล้วอีกคนอีกอีกแล้วพาลงไปอีกรอบหนึ่งให้นับปลาที่เจอ
อ๋อ ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
สิ่งมีชีวิตที่ฉันเจอปะการังฟอกขาวดอกไม้ทะเลขาวจั๊วแล้วก็หอยมือเสือขาวจั๊วแล้วมีสิ่งมีชีวิตที่ดูปกติอยู่ชนิดเดียวก็คือเม่นทะเล
ครับ อา ครับ ในภาพต่อไปอาจารย์เราไปอย่างเร็วได้ไหมครับ
ได้ค่ะอันนี้เป็นหญ้าทะเลอยากรู้เรื่องหญ้าทะเลก็ไปดูเราทำร่วมกับกรมทะเลแล้วก็
ครับ
Sea Life Park ที่พารากอนนะครับมีโซนหญ้าทะเลถาวรเชิญครับ
ครับ ในภาพถัดไปครับ
สุดท้ายนะฮะก็คือบ่อตอนนี้เราเรื่องหญ้าทะเลที่เราเคยมาคุยกันเนี่ยเราพัฒนาไปถึงขั้นมีคณะประมงมีบ่อเพาะพันธุ์พักฟื้นหญ้าทะเลให้เรียบร้อยแล้วสองไร่กว่าเราก็สามารถเอาเพาะพันธุ์จากเพาะเนื้อเนื้อเยื่อกับเมล็ดเนี่ยมาลงในบ่อเมื่อที่ใดที่ สภาพหญ้าทะเลดีขึ้น
ครับ
ปัจจัยดีขึ้นแล้วก็เอาหญ้าจากบ่อเนี่ยไปลงในทะเลเราตอนนี้เราทำเกือบครบวงจรแล้วครับสำหรับหน่วยวิจัยหญ้าทะเลต้านโลกร้อนที่ผมเป็นคนตั้งเย้
อา อา ครับ <laughs> มาตรงนี้ดีกว่าครับอาจารย์ หัวข้อสำคัญที่เราเป็นหัวข้อวันนี้ก็คือว่าอาจารย์บอกว่ามิถุนายนเดือนชี้เป็นชี้ตายปะการัง
ครับ
ยังไงครับ
ก็ที่ภาพบอกมาทั้งหมดเนี่ยจุดพีคน้ำทะเลเริ่ม เย็นลงแล้วหน่อยนึงแต่ปะการังเนี่ยวิ่งขึ้นมันสวนกันตอนนี้ปะการังฟอกขาวขึ้นมาถึงจุดพีค
ครับ อา ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็คือเดือนมิถุนายนทั้งเดือนเนี่ยถ้าเกิดตายก็ตายถ้ารอดก็รอด
ครับ อืม
มันอยู่ที่นี่พอเดือนกรกฎาคมเนี่ย ไอ้พวกที่รอดจะเริ่มดูดีขึ้นขณะพวกที่ตายก็สู่สวรรค์ซึ่งแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันบางพื้นที่ถ้าเกิดริมฝั่งเกาะริมฝั่งเนี่ยอาจจะ
อา
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตายนะครับแต่เกาะห่างฝั่งเราภาวนาไว้มากโดยเฉพาะเกาะโรซินกับเกาะราชาที่เอาภาพมาให้ดูเนี่ยสองแห่งนั้นเป็นจุดดำน้ำหลักของประเทศไทยเลยถ้ามันตายเยอะเนี่ยส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน
อืม ครับ ครับ คือเราไม่สามารถหาสัดส่วนตอนนี้ได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับว่าเวลาที่เหลือเขาน่าจะรอดเท่าไหร่ ตายเท่าไหร่
ก็ถึงบอกว่าชี้เป็นชี้ตายเดี๋ยวเอาง่ายๆฮะก็เดือนกรกฎาคมก็เชิญอาจารย์ถอนไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้บอกได้แล้วเพราะว่าต้องมันต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับคนไข้ป่วยก็
อา โอ้ ครับ
รักษาหมดทุกวิธีแล้ววิธีแล้วหรือแต่วัดใจมันจะเป็นช่วงวัดใจว่าจะเป็นยังไงถ้าฟื้นก็ฟื้นก็เหมือนกับคุณคุณหมอบอกอะ
ครับ อ่า ครับ
ฟื้นไม่ฟื้นก็รู้กันเอ่อพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมว่าคุณผู้ชมต้องเอาใจช่วยแบบที่ผมรู้สึกแหละครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามาตามดูนะครับอาจารย์ธรต้องมาบอกว่ากรกฎาคมทะเลไทยเราเป็นยังไง
ฝากไว้นิดเดียวก็คือต้องดูแลท่องเที่ยวให้ถูกวิธีอย่าให้อาหารปลาอย่ากินสัตว์หายากถ้าจะรักทะเลให้รักตอนนี้นี่คือเวลาที่ทะเลต้องการความรักมากที่สุดตั้งแต่เกิดมาผมทำงานนี่แหละคือจุดรักทะเลให้รักตอนนี้สามสิบเจ็ดปีการทำงานถามว่ารักทะเลที่มากที่สุดตอนไหนรักตอนนี้ครับ
อ่า อ่า และคุณผู้ชมก็ต้องลงมือทำเดี๋ยวนี้เช่นกันนะครับขอบคุณอาจารย์ธรนะครับ
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรสักครู่ครับ